สวัสดีครับ วันนี้ผมมิสเตอร์นิกนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึง 3 สิ่งนะครับที่เราควรจะรู้ก่อนจะซื้อวิทยุสื่อสาร POC สิ่งแรกเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับว่าวิทยุสื่อสาร POC หรือว่าวอใส่ซิมเนี่ยเราใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นการสื่อสารของเรานะครับ เราจะต้องใส่ซิมเข้าไปหรือว่าต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วแต่รุ่นบางรุ่นก็มี Wi-Fi นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ซิมอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นการสื่อสารของเราเนี่ยเราไม่ได้ใช้ความถี่แล้ว เราใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร เพราะฉะนั้นระยะสื่อสารของเรามันไม่จำกัดระยะทางแล้วนะครับ ขอให้ทุกที่มีอินเทอร์เน็ต สมมุติว่าผมนะครับอยู่กรุงเทพอีกคนนึงนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเชียงใหม่หรือว่ายะลานะครับสงขลาถ้าจุดนั้นนะครับมีอินเทอร์เน็ตก็ทำให้เรานั้นสามารถที่จะสื่อสารกันได้นะครับหรือเราอยู่ต่างประเทศเราใส่ซิมอินเทอร์เน็ตแล้วเปิดโรมมิ่งก็สามารถที่จะสื่อสารข้ามโลกได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือวิทยุสื่อสารนะครับที่ทำงานด้วยอินเทอร์เน็ต หรือว่าวิทยุสื่อสาร POC แต่ว่าข้อจำกัดนะครับของการใช้วิทยุสื่อสาร POC ก็คือ เวลาเราไปใช้จุดที่ไม่มีสัญญาณมือถือ หรือจุดที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับจะทำให้เรานั้นไม่สามารถที่จะสื่อสารกันได้ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมกับกรณีที่เราไปใช้ในเหตุฉุกเฉินนะครับ เกิดเหตุร้ายนะครับ แล้วสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับล่มนะครับ เราก็ต้องใช้ระบบที่เป็นอนาล็อกอยู่ อันนี้ก็คือข้อจำกัดของระบบที่เป็นวิทยุสื่อสารแบบ POC แล้วก็ข้อที่2นะครับ เราต้องรู้นะครับว่าวิทยุสื่อสาร POC เนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสารนะครับ แล้วก็มีตัวเครื่องเนี่ยจะมีโปรแกรมของมัน เพราะฉะนั้นระบบวิทยุสื่อสาร POC เนี่ยจะไม่สามารถที่จะจูนร่วมกับระบบที่เป็นอนาล็อกแบบเก่าที่ใช้ความถี่ในการสื่อสาร อย่างเช่นวอแดงตัวนี้นะครับใช้ความถี่ 245 ถึง 246 เมกะเฮิรตซ์ วอราชการ 136 ถึง 174 เมกะเฮิรตซ์ วอใส่ซิมใช้อินเทอร์เน็ตและก็โปรแกรม เพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะจูนร่วมกันได้นะครับ เห็นคำถามหลายคนนะครับถามเกี่ยวกับ POC จูนร่วมกับระบบแบบเก่าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ แต่ว่า POC ของ hytera นะครับบางรุ่นจะเป็น Dual Band นะครับ นั่นหมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นทั้งวอดำที่เป็นเครื่องความถี่ 136 ถึง 174 แล้วก็เป็น POC ในตัวนะครับ ถ้าเครื่องแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ 2 ระบบได้ในตัวเดียวกัน แต่พื้นฐานแล้วของเครื่องที่เป็นวอซิมหรือ POC จะไม่สามารถที่จะคุยร่วมกับระบบอนาล็อกแบบเก่าได้เลย แล้วก็ข้อที่3นะครับที่เราควรรู้นะครับก็คือวิทยุสื่อสาร POC เนี่ยแต่ละรุ่นนะครับมันทำงานยังไงนะครับ ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยจะมีการทำงานที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่าง hytera p30 ตัวนี้นะครับ โปรแกรมก็จะเป็นโปรแกรมของ hytera เอง ซึ่งการจูนนะครับก็สามารถที่จะจูนหน้าเครื่องได้นะครับ ใส่โค้ดนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมของ hytera ซึ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวอย่าง วอ S ตัวนี้ก็จะมีโปรแกรมที่เป็นตัว วอนะครับ ระบบหลังบ้านในการบริหาร เพราะฉะนั้นในแต่ละแบรนด์นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะจูนร่วมกันได้ ถ้าเราใช้คนละโปรแกรมกัน แต่ถ้าบางเครื่องนะครับ อย่างเช่น วอ S ตัวนี้ ถ้าเราไปลง App Zero นะครับ และอีกเครื่องหนึ่งที่รองรับ App Zero เหมือนกัน ถ้าเราใช้โปรแกรมเดียวกัน ก็สามารถที่จะคุยด้วยกันได้ คอนเซปต์ของการใช้วิทยุสื่อสาร POC ก็คือตัวเครื่องนะครับจะต้องเป็นโปรแกรมเดียวกันถึงจะจูนร่วมกันได้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วแต่ละแบรนด์จะมีโปรแกรมของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะจูนร่วมกันไม่ได้ อย่างเช่น POC hytera จะไปจูนร่วมกับ Splendor ทำไม่ได้ hytera จะไปจูนร่วมกับแอป วอ ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือพื้นฐานนะครับของการใช้ระบบวิทยุสื่อสารแบบ POC